สุดยอดเอฟเฟกต์ในตำนานของ Yamaha ที่ยังน่าใช้อยู่ในปี สองพันยี่สิบสอง Yamaha อาร์ อี วี หนึ่งร้อย การรับเสียงแบบ สิบหก บิต สำหรับตัวนี้นะครับจะมากับโปรแกรมการใช้งานถึง เก้าสิบเก้า โปรแกรม จะมีช่องต่อสัญญาณเป็นแบบแจ็คโฟน เป็นเอฟเฟกต์ที่ได้รับความนิยมกันอย่างมาก ในหมู่ชาวคณะหมอลำซิ่ง ลำกลอน ลำกลอนประยุกต์ พระเทศ และชาวเครื่องเสียงรากหญ้า ที่ต้องบอกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ด้วยมีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือ เป็นเสียงรีเวิร์บ ชัด ใส ก้อง กังวาน สำหรับ อาร์ อี วี หนึ่งร้อย มือสอง ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท หรืออาจจะมีถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามสภาพของเครื่องแต่ละเครื่อง ตัวต่อมาครับ Yamaha อาร์ อี วี ห้าร้อย ท็อปสุดในรุ่น อาร์ อี วี รูปแบบการรับเสียงแบบ ยี่สิบ บิต มาพร้อมกับโปรแกรมการใช้งานถึง หนึ่งร้อย โปรแกรม และยังสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขโปรแกรมการใช้งานได้อีกถึง หนึ่งร้อย โปรแกรมนะครับ ช่องต่อสัญญาณจะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ และ Jack Phone เป็นอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ที่ยังน่าใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ครับ สำหรับตัวนี้ราคามือสองจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วแต่สภาพนะครับ หรืออาจจะมีถูกกว่านี้ก็ได้ตามเว็บไซต์ต่างๆ Yamaha เอส พี เอ็กซ์ เก้าร้อย รูปแบบการรับเสียงแบบ สิบหก บิต จะมาพร้อมกับโปรแกรมการใช้งาน ห้าสิบ โปรแกรม และโปรแกรมการแก้ไขปรับแต่ง ตั้งแต่เบอร์ ห้าสิบเอ็ด ถึงเบอร์ เก้าสิบเก้า ช่องต่อสัญญาณนะครับ จะเป็นแบบแจ็คโฟน สำหรับเจ้า Yamaha เอส พี เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ จะมาพร้อมกับฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือ สามารถต่อฟุตสวิตช์ได้นะครับ สำหรับนักดนตรีไม่ว่าจะเป็นมือกีตาร์ มือพิณ มือเบสนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้ราคามือสองจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาท หรือจะมีถูกกว่านี้ก็ได้ตามสภาพการใช้งานนะครับ และตัวสุดท้ายครับ Yamaha เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ สุดยอดเอฟเฟกต์ที่สุดของคำว่าเอฟเฟกต์มาพร้อมกับรูปแบบการรับเสียงแบบ ยี่สิบ บิต โปรแกรมการใช้งาน แปดสิบ โปรแกรม และยังสามารถปรับแต่งโปรแกรมได้ถึง เก้าสิบเก้า โปรแกรม ช่องต่อสัญญาณจะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ และ Jack Phone สำหรับเจ้า Yamaha เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่นิยมกันมากที่สุดของ Yamaha อีกหนึ่งตัว ด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของ เอส พี เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ ที่ให้น้ำเสียงที่ชัด ใส ก้อง กังวาน หางเสียงที่แหลม คม ซิบ บาดใจคนฟังอย่างมาก เอฟเฟกต์ตัวนี้จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ราคามือสองจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป